บรรยายมันเยอะนะน้องอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เดี๋ยวไปมันกันต่อตอนคาบสุดท้ายที่เป็น Scratch นะครับ โปรแกรมแมว Scratch ไม่เคยออกข้อสอบเลยนะครับ ขอให้ออกปีนี้นะครับ เพราะว่ามันง่าย ง่ายกว่า Python ครับ อ่ะ ตัวป้อนครับ ตัวป้อนมีอะไรเนี่ย ตู้อบกล้วยตากแสงอาทิตย์ครับ แสงอาทิตย์ อาหาร อาหาร ถ้าเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นกล้วยตากนะครับ ก็อาหารที่ต้องการตากแห้งแล้วกัน อ่า ต้องการ กระบวนการ ก็ พื้นอุปกรณ์ดูดกลืนความร้อน พื้นอุปกรณ์นะครับ น้องเห็นไหมครับ เออเออพี่จำได้แล้ว พี่จำได้แล้ว ข้อสอบมันถามเว้ย มันถามว่าพื้นอุปกรณ์จะต้องเป็นสีอะไร เออ พี่จำข้อสอบได้แล้ว พื้นอุปกรณ์จะต้องเป็นสีดำครับ หรือสีเข้มๆ เพราะว่ามันจะได้ดูดความร้อนครับ พี่จำได้แล้ว ข้อสอบเขาเคยออกแบบกล้วยตากเนี่ย แล้วเขาถามน้องว่า พื้นที่เอามาใช้งานเนี่ยต้องเป็นสีอะไร ถ้าเกิดใครตอบสีดำหรือสีเข้มเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะให้คะแนนนะครับ เออ นี่ครับ พื้นอุปกรณ์ดูดกลืนครับ อ่า พื้นอุปกรณ์ดูดกลืน ความร้อนจากแสงอาทิตย์นั่นเอง ความร้อนจากแสงอาทิตย์ เพื่อเกิดความร้อนสะสมในตู้ ผมในตู้ครับ ผลผลิต อาหารอบแห้ง เฮ้ย แต่ว่าตู้นี้บอกเลยว่ายังทำงานไม่ดีนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันไม่มี feedback ครับ อาหารอาจจะไหม้ได้นะครับ อาหารอาจจะไหม้ได้ สาเหตุและปัญหาครับ ปัญหาหรือข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อาหารอบแล้วไม่แห้ง ก็คืออาจจะไม่มีแสงแดดครับ อาหารอบ แล้วไม่แห้ง อ่า อบแล้วไม่แห้งครับ ความร้อนสะสมในตู้นะครับ ความร้อนสะสมในตู้ ความร้อนสะสมในตู้ครับ วิทยาศาสตร์ก็ประมาณคณิตครับ สิบถึงสิบสอง ข้อนะ ชีวะสี่ เคมีสี่ ฟิสิกส์สี่นะครับ เท่าๆกัน รายรายรายวิชาวิทย์นะ สาเหตุของปัญหาแสงแดดไม่พออ่า หรือไม่ก็สภาพกระจกนะครับ กระจกอาจจะสะท้อนแสงมากเกินไป แนวทางการแก้ปัญหาก็ หาสถานที่ที่แสงแดดพอ มีแสงแดด นะครับมากเพียงพอ ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะให้รูปมาแล้วเขาถามตัวป้อนกระบวนการผลผลิตแล้วก็ ให้เกี่ยวกับ ไฟฟ้าด้วยก็คือเป็นตู้อบ เพื่อควบคุมอุณหภูมินะครับประมาณนี้ แนวทางการแก้ปัญหานะครับก็คือพิจารณากระบวนการนะครับ ในตู้อบแห้งและสภาพอุปกรณ์ พิจารณา กระบวนการในตู้อบ ในตู้อบ และสภาพ อุปกรณ์ว่าดีหรือไม่ดี อย่างเช่นกระจกอาจจะเลอะนะครับทำให้แสงแดด มันส่งผ่านลงไปไม่ได้ประมาณนี้